Happy birthday to you.
โอ้ยนี่นะ เอ้า
Happy birthday to you.
อิหยังล่ะลูก
Happy birthday, happy birthday,
เขาเอิ้นว่าย่ำ ย่ำหยัง ฮะ
happy birthday to
บ่
you. To you, to you, to you,
โอ้ย
to
เนาะ
you. Happy birthday to you.
ค่ะค่ะค่ะ
Happy birthday to you.
เอาไปเบิ่งก่อนบ่เห็น
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เปิดดูอีหล่า มันหยัง เปิดให้ดูหน่อยนะคะ เปิดเปิดครับอันนี้หยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังนะครับลูกสาวก็ป้าซื้อมาให้ของขวัญ
祝你生日
โอ้ย
快乐，
แกะโลด
祝你
นี่
แกะได้
เสียกันยาวพ่อ
生日快乐。
เห็นบ่
เอาว่านี่
เห็นบ่มึงมึง
ได้เป้าได้เป้าเสียกันยาวพ่อ
โอ้ เสื้อยามหนาวพอดี
เขาส่งมาให้พ่อแล้วจ้า
บ่โอ้ยเห็นบ่ม่วนเด
ของขวัญ
้ ของ
ของขวัญนี่นี่
เขาเอิ้นว่าของหยังน้อ
ของเสียกันยาวพ่อก็ลองใส่ดู
ลองใส่ดู
ใส่ดูก่อน ใส่ดูก่อน ใส่
ใส่ก่อนนะ
ใส่ดูก่อน
ใส่ดูก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวเด้อ
โอ๊ยแกอันนี้ออกบ่
โอ้เสียเอียงมันหนุ่มมันนิ่มท่านเอ๊ะ
กะ
อึ๊บอึ๊บ
ลองใส่ตัวนี้
คนน่ะ โอ้ยคัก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นปะ
เห็น
อืมเกือบพอดีวะ
ใส่ก่อนพ่อใส่อันนั้นก่อน
อ้วนจังหน่อยนึงมันเซ็ตเลย ใส่ได้พอดี เกือบจะมั่ว
มีหมวกบ่เนี่ย
เออ ฮะ
มีหมวกบ่
หมวกหมูจันบ่คืออยู่หมวกอีหล่ะอ้วน
หมวกบ่มีหมวก
อ้วนเนาะอืมเกิน
สมหนาว
โอ้
สมหนาวเอาไปไว้ เอาไปไว้บ้านดุง
เออขึ้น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 โต๊ะไม่เห็นขึ้นโต๊ะจะได้หอมกัน จะได้ขอบคุณ
เออ
นะเฮ้ยขอบคุณครับอืมอืมอืมคักแต่แต่เว้ยลูกสาวแม่จ๋าซื้อมาให้โอ้ย อุ่นเด้ฮะ
บอยแม่จ๋าสั่งให้
บ่โอ้สั่งให้บ่ได้ซื้อกันบ่
เอาไปไว้ เอาไปไว้
หืม
ไปไว้
เอาไปจังไดก็นุ่งเลยเนาะเนาะอุ่นสิตาย
เอา คือใช้ทับกันเลย
ครับก็เลยยังอุ่นเนาะพุ่นน่ะ
สวยปะคะอีพอใส่
อุ่นตัวเอ้ยคัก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 พุ่นน่ะ
วันนี้วันเกิดพ่อได้หนิวันเกิดพ่อเนี่ย
มันนี่ โอ้มันเดี๋ยววันเกิดพ่อ
แมนของขวัญ
ของขวัญเอาอวยพรหน่อยนะแซ่บๆม่วนๆอวย
วันนี้อีพ่อได้เสียเด้อเด้อ
อืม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 
วันนี้พ่อเอาใส่ทับกันเลย
อืมให้พ่อเฮ็ดเป็นหยังบัดนี้ให้ให้
ให้สุขภาพแข็งแรง
หยังอีก
เอ้ยหนูจำบ่ได้อะ
หืมให้แต่สุขภาพแข็งแรงบ่อ๋อบ่คือบ่ให้เงินนำแน่
หนูจะเก็บอยู่
เออหนูกำลังเก็บเงินอยู่ว่าซั่น
ยังหาบ่ได้เลยนี่
อ่า อืมอืมขอบคุณค่ะ เสื้อสวยๆเออ
โอเค
นมไปอีกปีแล้ว <laughs> เอาซ้ำนี่ละได้ของขวัญแล้วพุ่นน่ะโอ้ย อุ่นก็อุ่นบัดนี้แทนเจ้าของว่าซั่นว่าเอาซ้ำนี่ล่ะ